คุณสายสุดา สวัสดีค่ะจากบุรีรัมย์นะคะ
ถามว่าไงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ คือมีเรื่องเกี่ยวกับธนาคารนั่นแหละค่ะ
ครับ
พอดีได้ฝากธนาคารทหารไทยเมื่อก่อนที่อยู่อำเภอละหารทรายจังหวัด
อืม
ครับ
บุรีรัมย์จ้ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขายุบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เลยไม่ได้
ยุบไปเป็นไปเป็นธนาคารไปเป็นธนาชาติแล้วครับตอนนี้
ก็เลยไม่ได้ตามจ้ะ ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยวันนี้โทรตามไปแล้วน้องเขาบอกว่า น้องเขาบอกว่าได้รวมกับธนชาติแล้วแล้วก็บัญชีเนี่ยได้ปิดลงแล้วเพราะว่ามันขาดการติดต่อตั้งแต่ปีสองพันหนึ่ง
อืม
ผมถามผมถามคุณสายสุดาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าปีมีเงินฝากอยู่กับธนชาติกับไทยทหารไทยใช่ไหม
สี่หมื่นบาท
ค่ะมีกับทหารไทยสี่หมื่นครั้งแรกสี่หมื่น แล้วน้องก็ ที่น้องเขาอ่านตามบัญชีว่าก่อนที่จะเข้าเป็นเป็นธนาชาติน่ะ อ่าดิฉันได้ฝากเข้าไปอีกสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
ครับ
อืม
ก็เที่ยวหลังได้ลบมาได้หักมา ได้ได้ถอนมาหนึ่งหมื่นก็ก็เหลือจำนวนเท่านั้นทีนี้ก็คิดว่ามันยังคงเหลือจำนวนเท่านั้นแต่ปรากฏว่าวันนี้โทรไปหาน้อง
อืม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณคุณสายสุดาครับคุณสายสุดา
จ้า
ที่คุณโทรมาเนี่ยต้องการจะตามหาบัญชีเงินฝากนี้ใช่หรือเปล่าครับ
จ้า ค่ะทีนี้ทีนี้ค่ะใช่ค่ะแต่แต่ว่าก็
ที่
<coughs> ต้องขอโทษคุณถนอมด้วยแหละเพราะว่าโทรก่อนที่คุณถนอมจะเข้าเนี่ยมันเป็นชั่วโมงกว่าก็เลยโทรไปถามน้องเขาก่อน น้องเขาบอกว่าบัญชีได้ปิดลงไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร ว่าเราคงไม่ได้ติดต่อกับเขาน่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิครับเดี๋ยวสิครับเดี๋ยวสิครับ ปิดไปแล้วแปลว่าไม่ได้เงินคืนแล้วใช่ไหมเงินที่ฝากไว้ใช่ไหม่
ใช เหลืออยู่สี่ร้อยกว่าบาทเขาก็เลยปิดบัญชีไปเลย
แล้วคุณก็ เหลืออยู่เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยแปดสิบบาทเขาก็เลยปิดบัญชีไปเลย
เอาเมื่อกี้พูดว่าสี่หมื่นกับสองหมื่นแล้วมันสี่ร้อย
ใช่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 ตอนนั้นตอนนั้นสี่หมื่น แล้วก็ได้ฝากเข้าไปอีกสองหมื่น
เออแล้วทำไมเหลือสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ
เที่ยวหลังมาถอนอีกหนึ่งหมื่นจ้ะ
อ๋อก็อ๋อถอนไปแล้วเหลือสี่ร้อยกว่าบาทอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้นะเอทีเอ็มก็เขียนว่า
ก็หักบัญชีไม่เคลื่อนไหวก็หมดแล้วถ้างั้นโอเคโอเคงั้นเอาไปเลยว่าจบนะจบนะจบนะไม่ติดใจแล้วนะ
ไม่ติดใจแต่ดิฉันขอถามอีกเรื่องนึงได้ไหมคะ
โอเค สั้นๆครับ
ถามเรื่องที่ดินนะคะสั้นๆนะคะ
ครับ
คือที่ดินที่เคยถามคุณถนอมไว้นั่นแหละค่ะตอนนี้ซื้อมาสิบสี่ปีแล้วคือเจ้าของที่เขาน่ะไม่ทำอะไรเลยแต่ที่ภายใน
ครับ
ที่ที่อยู่ข้างหลังที่ของดิฉันที่ฉันซื้อเขาอ่ะเขาทำนสสามได้แต่เขาก็บอกว่าเป็นเอ่อสคหนึ่งเหมือนกันทำเป็นนสสามได้ ทีนี้ไม่มีทางออกก็มาขอทางออกทางดิฉัน ดิฉันก็ให้ทางออกไปแล้วแต่ก็ว่าปรากฏว่าตอนนี้น่ะ
อืม
ให้ให้เจ้าของเขาน่ะติดต่อบอกว่าให้รวมพี่รวมน้องไปเขาบอกว่าสคน่ะให้ไปฟ้องศาลถึงจะมาแบ่งกันได้เหมือนเดิม
ถูกครับ
แต่พี่น้องเขาค่ะแต่พี่น้องเขาไม่ไม่ <coughs> ไม่ได้รวมกันเลยทีนี้เขา ก็เลยดิฉันน่ะ ต้องการที่จะขายที่จะทำอะไรก็ขายไม่ได้เพราะมันเป็นสคหนึ่งเขาก็เลยไม่กล้าซื้ออะไรเลยค่ะ ดิฉันจะทำยังไงคะโดยที่จะดึงตัวเองออกมาของที่ดิฉันมันสองงาน
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับถ้าตกลงกันไม่ได้พี่น้องยังไม่ยอมกันก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ครับ
นั่นนะสิคะ
ต้องไปคุยต้องไปคุยต้องไปคุยกันให้เรียบร้อยแล้วไปทำเรื่องออกโฉนดร้องศาลออกโฉนดแล้วมาแบ่งแยกกันทีหลังโน้นนะครับ
ค่ะบอกเขาสองสามปีแล้วเขาเฉยๆเราก็
ถ้าเขาไม่ทำถ้าไม่ทำถ้าไม่ก็จริงๆคุณรู้หมดแล้วแหละแต่แต่พี่น้องไม่ทำกันก็ทำอะไรไม่ได้ผมจบแค่นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในแล้วเราก็รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรแต่พี่น้องก็ไม่ร่วมกันทำเพราะมันต้องไปร้องขอต่อศาล
ค่ะ
นะครับให้ศาลสั่งพิสูจน์ให้ที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นสคหนึ่งที่ถูกต้องศาลตัดสินมาปั๊บเอาไปออกโฉนดออกโฉนดปั๊บก็แบ่งแยกออกมาคนละแปลงทีนี้แปลงใครแปลงมันใครไม่ขายก็เรื่องของเขาก็ต้องไปทำตามนั้นนะสวัสดี
ค่ะ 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 พอดีที่ตรงนี้ที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่ทับซ้อนระหว่างพี่น้องเขานั่นแหละค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ